นี่ นี่ครับหน่อ นี่ อันนี้ ถ้าแถวบ้านก็เรียก หน่อเพิ่งขึ้นจากดินนี่เป็นหน่อนางคุดนะครับผม ซูมให้ดูนะครับ นี่ครับผึ้ง ผึ้งผึ้งผึ้ง โอเคก็มีน้ำผึ้งแล้วนะครับผม น้ำผึ้งมีแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยมาฉับนะครับผม วัฒน์ วิถีถิ่นสวัสดีครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ยามบ่ายยามเย็นนะครับผมประมาณห้าโมง จะพาท่านผู้ชมเข้าป่าหาหน่อไม้นะครับผม แล้วก็จะไปดูผึ้งหาผึ้งนะครับผม ว่าจะเจอหรือเปล่า ก็ป่าอีกฝั่งของถนนนะครับผมเนี่ยครับป่าหน่อ ก็เดี๋ยวเข้าไปชมเข้าไปดูกันเลยนะครับผม ไปกันเลย ครับผมก็เข้ามาอยู่ในป่าหน่อไผ่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเล็งนะครับผม ว่าจะมีหน่อหรือเปล่า เข้าป่าแบบนี้ต้องดูดีๆนะครับผม ทั้งหน่อทั้ง สัตว์ที่ มีพิษหรือไม่มีพิษนะครับ สัตว์ที่แอบแฝงอยู่แถว ป่าหน่อไผ่นะครับผม ต้องคอยดูคอยเล็งดีๆนะครับผม ต้องเข้าป่าแบบนี้ต้อง ระวังนะครับผม ผึ้งมิ้นผึ้ง โหนกวัว ผึ้ง รังใหญ่ๆรังเล็กๆอาจจะมีแถวกอไผ่นะครับผม ถ้าโชคดีก็ได้เจอนะครับผม ตอนนี้ก็ ไม่เห็นเลยนะครับตั้งหน่อตั้งผึ้งนะครับ ไม่เจอเลย ฝนเพิ่งตกไปสองวันที่แล้วครับผม เข้ามาเผื่อหน่อมันจะหอกนะครับ แต่ร่องรอยก็มี คนหาไปแล้วนะครับผม ซื้อสัก หกเจ็ดหน่อครับผมไม่เอาเยอะ เอาไป ต้มกะทินะครับผม แต่ตอนนี้ไม่เจอหน่อเลย ไปต้นอื่นต่อครับผม ไม่มีหนอไม่มีหนอ เจอผึ้งสักรังที่นอ น้ำผึ้งสักสี่ห้าขวด ต้นนี้มีหนอหรือเปล่า ไม่มีหนอเหมือนกัน ไม่มีหนอ ไม่มีครับผมท่านผู้ชม ไม่มีหนอ ร่องรอย มีชาวบ้านมาหาไปแล้วนะครับผม คาดว่านะครับผม ไม่มีหนอเลย ต้นนี้ ไม่มีเช่นกัน เออแปลกดี ไม่มีหน่อสักต้น ปกติไม่เคยพลาดเลย ต้องมีหน่อ ต้องได้ชิมน้ำพริก นี่น่าจะแห้วแล้วนะครับผม สงสัยมีคนเข้ามาหาไปก่อนหน้าผมแล้วนะครับผม รอยทางเดินใหม่ๆอยู่เลย มันก็แปลกนะที่ว่าไม่มีหน่อ อ่าเจอแล้ว นี่ นี่ครับหน่อ นี่ อันนี้ ถ้าแถวบ้านก็เรียก หน่อเพิ่งขึ้นจากดินนี่เป็นหน่อนางคุดนะครับผม เป็นหน่อเนี้ยกินอร่อยมาก แต่ถ้าหน่อยาวๆก็โอเคครับผม แต่หน่อนี้ต้องการหน่อนี้แหละหน่อใหญ่ๆอันนี้เป็นหน่อเล็กนะครับผม หน่อนี้ก็เอาได้แล้วนะครับผม โอเคประเดิมก่อนนะครับผม หน่อแรก ตามหาเป็นสิบสิบต้นนะครับผม ยังไม่เจอ เพิ่งมาเจอหน่อแรกนะครับ ประเดิมก่อน ชวบ นี่ หนึ่งหน่อ ขาดอีกเก้าหน่อนะครับผม แต่ชิมน้ำพริก แต่หน่อสองหน่อนี้ ไม่ผ่านนะครับ ต้องหาชิมน้ำพริกให้ได้นะครับผม เข้ามาลึกมาก ต้นนี้ไม่มี หลงทางหลงทาง ไม่เจอโน อ่าเจอสองหนอแต่เพิ่งขึ้นนะครับผม โอ้ชาวบ้านหนักไปแล้ว โดนเอาไปแล้ว โดนหน่อๆไปซะแล้วเนี่ยครับโดนหนักไปหมดแล้ว โอ้มาทีหลัง อดสิครับ มาทีหลังก็อดสิครับ ไม่เจอหนอก็ เจอผึ้งสักรังนะครับผม โชคดีได้น้ำผึ้งนะครับ ติดตาม ผึ้งมันก็อยู่ตามกิ่งไผ่แบบนี้ครับผม ตามต้นไม้ที่มีกิ่งนะครับ นี่ ก็ลิดหน่อไป ลิดหรือปอกหน่อไปสดสดร้อนร้อน อันนี้น่าจะแห้วนะครับผมท่านผู้ชม แล้วหน่อก็ ชาวบ้านหาไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมมาเจอร่องรอยการหาหน่อนะครับ ได้กินนมผึ้ง แต่กิ่งไปกิ่งยางหรือเปล่า ได้กินนมผึ้ง หาหนอคอนนะครับผม โอ้รก รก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  ต้นนี้มีหรือเปล่า ต้นละหนอก็ยังดี ไม่สักกระหนอหนึ่ง อดแน่วันนี้อดแน่ ไม่มีหนอไปต้ม ต้นนี้มีหรือเปล่า ไม่มีนะครับ แล้ว เจอผึ้งรังไงเนาะดูต้นไม้ใหญ่ครับผม ไม่มีผึ้งเลย ไปทางไหน มีไหมเอ่ย ไม่มีนะครับ โดนหนาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ย ตกใจหมดเลย ตัวอะไร ไม่มีเนาะ อ้าว ตัวอะไร กระรอกหรือเปล่า ต้นนี้ก็ไม่มี นี่ ผึ้งก็ไม่เชื่อ หน่อก็ไม่ได้ แห้วแล้วแห้วแล้ว ก็เป็น การหาหน่อไม้ที่ ไม่มีหน่อนะครับผม ถ้าชาวบ้านยังไม่หานะครับได้กินแน่นอนนะครับผม แต่นี้ชาวบ้านหาไปก่อนหน้าผมแล้วนะครับ ก็บด ต้นนี้น่าจะมีผึ้ง ผึ้งมันซ่อนอยู่แต่แถวกิ่งไผ่นะครับผม อ่า เจอแล้วครับผมท่านผู้ชม นี่แหละครับผึ้ง อันนี้ผึ้ง โหนกงัวนะครับผม ภาษาปากใต้ก็ผึ้งโหนกงัวนะครับ รังมันจะ ย้อยๆยานๆหน่อยนะครับผม นี่ ซูมให้ดูนะครับ นี่ครับผึ้ง ผึ้งผึ้งผึ้ง โอเคก็มีน้ำผึ้งแล้วนะครับผม น้ำผึ้งมีแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยมาฉับนะครับผม พอวันนี้มันก็เย็นแล้วกว่าจะเพียม ที่ฟันไฟ รมฟันก็ ยังไม่ได้ทำนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาจับพรุ่งนี้บ่ายๆนะครับ วันนี้ก็ออกกลับก่อนเจอผึ้งแล้วหนึ่งรัง ครับ หน่อไม้ หนึ่งหน่อนะครับผมนี่ ไม่ได้ที่ต้มแน่ แต่โอเค ได้เจอผึ้งแล้วนะครับผมหนึ่งรัง ก็สรุปว่าไม่แห้วนะครับ ไม่แห้วที่ได้เจอผึ้งนะครับผม ก็ตอนออกขับก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับเผื่อครับผมเผื่อเจออีกรังหนึ่ง ดูตามกิ่งไผ่นะครับผม รังมันอยู่แถวกิ่งไผ่นะครับ ออกกลับครับผมท่านผู้ชม ก็สรุปว่าคลิปนี้ หน่อไผ่ไม่ได้ต้มนะครับผม ก็ไปหาอย่างอื่นแกงเอาก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไว้มาดูการ จับผึ้งนะครับผมจับผึ้ง ในป่ายางนะครับผม เป็นป่าที่รกร้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับกับป่าไผ่นะครับผม